นี่คือการกลับมาของหูฟังรุ่นเรือธง S Series ของ SoundPEATS นี่คือ SoundPEATS H3 ครับ เป็นหูฟัง True Wireless In-Ear ที่มีราคาแค่ 3,000 กว่าบาท แต่กล้าท้าชนกับหูฟังราคาหลักหมื่น ที่กล้าท้าชน เพราะเขาสวยเกินราคา แล้วก็ยังมีมิติเสียงที่เปิดโล่งมากๆนะครับ เบสลงลึกมวลหนักแน่นกลางแหลมสมดุลสุดๆ แถมยังรองรับไฟล์ Hi-Res และตัดเสียงรบกวนได้ถึง 55 เดซิเบล ที่พูดมาเนี่ย ราคา 3,000 กว่าบาทจริงๆนะ SoundPEATS H3
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ได้โอกาสมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจาก SoundPEATS อีกแล้วนะครับ โอ้โห ตัวนี้นะฮะมันคือการกลับมาของตำนาน <laughs> อันดับแรกต้องเล่าเรื่องตำนานก่อน คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสักประมาณปี 2020 SoundPEATS เนี่ยนะฮะตัว S Series เนี่ยเขาเป็นรุ่นเรือธงของเขาเลย ตอนนั้นนะเขาเปิดตัวรุ่นแรกที่เป็นเรือธงของเขาเนี่ยโดยการไปเปิดตัวในแพลตฟอร์มที่เป็นสตาร์ทอัพอย่างพวก Indiegogo Kickstarter เปิดตัวรุ่น SoundPEATS H1 ตัวนั้นเนี่ยโอ้โหไปเปิดตัวเสร็จปุ๊บโดยการที่เราจะไปเปิดตัวบนแพลตฟอร์มสตาร์ทอัพแบบนั้นได้เนี่ยเราต้องมี Innovation เราต้องมีเทคโนโลยีที่โดดเด่นใช่ไหมฮะผู้คนถึงจะให้ความสนใจ หูฟัง SoundPEATS H1 ตัวนั้นเนี่ยนะฮะในยุคนั้นเนี่ยปี 2020 โดดเด่น 2 เรื่องด้วยกัน 1 คือเป็นหูฟังแบบ True Wireless In Ear รุ่นแรก ๆ เลยที่มีการใส่ Double Driver เข้าไป คือมี Driver 2 ตัว แล้วเป็น 2 ชนิดด้วยใส่เข้าไปในนั้น ตัวหนึ่งเป็น Dynamic Driver อีกตัวหนึ่งเป็น Balance Armature ยุคนั้นยังไม่ค่อยมีใครทำเลยนะครับ แค่นี้ผู้คนก็ให้ความสนใจแล้ว บวกกับ codec ที่เขาใช้ในการบีบอัดเสียง เป็น codec ใหม่อย่าง aptX Adaptive ซึ่งเป็นของใหม่มากๆตอนนั้น ฮือฮาเลยครับ โอ้โห ทั้ง Kickstarter และ Indiegogo นะครับ ระดมทุนได้มหาศาลได้ยอดการสั่งซื้อมหาศาลทำให้นักรีวิวก็สนใจ พอของผลิตออกมาได้ เขารีวิวกัน โอ้โห คุณภาพเสียงที่ได้ สุดยอดทุกคนชื่นชอบโด่งดังมากๆ H1 จึงกลายเป็นรุ่นสร้างชื่อให้กับ SoundPEATS เลย แล้วขึ้นไปสู้กับพวกหูฟังระดับราคาที่สูงกว่านั้นได้สบายๆ พอมาถึงรุ่นที่ 2 ครับ ออกมาเป็น H2 ช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นกระแสแบบว่า AirPods มาแรงมาก ทาง SoundPEATS ก็เลยดัดแปลงตัว H2 เนี่ยนะฮะดีไซน์ใหม่หมดเลย กลายเป็นหูฟังแบบมีก้าน เรียกว่าไปสู้กับ AirPods เลย แต่ดูเหมือนการจูนเสียงเนี่ยกับการเปลี่ยนไปที่แบบพยายามจะเน้นให้มันคุณภาพเสียงให้มันแบบดูผู้ดีมากยิ่งมีความเป็น audiophile มากยิ่งขึ้นกลับกลายเป็นว่าผู้คนเนี่ยนะฮะที่เคยชื่นชอบ H1 เนี่ยเขาก็อึนๆไป มันก็เลยกระแสความนิยมมันก็เลย งงๆไปนิดหนึ่งแต่วันนี้ครับผมก็เลยจะบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า H3 เนี่ยนะฮะ SoundPEATS H3 ตัวใหม่นี้นี่คือการกลับไปย้อนความสำเร็จของ H1 ในรุ่นแรกกลับมาเป็นรูปทรงของ True Wireless In-Ear ไม่มีก้านแล้ว แล้วดีไซน์สวยมากๆเดี๋ยวให้ดูดีไซน์นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่เข้าไปอีก Double Driver เป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับคราวนี้เราใส่เป็น Triple เลยใส่เข้าไป3ตัวต่อข้างหนึ่งเลย นี่มัน Custom In-Ear ชัดๆมี Driver เยอะขนาดนี้ระบบเสียงเนี่ยรองรับ Hi-Res มี Noise Cancelling ตัดเสียงได้ 55 เดซิเบลแล้วก็มีเวทีเสียงที่จูนกลับมาในสไตล์ของ H1 มันคือการกลับมาอย่างแท้จริงแล้วจะกลับมาทวงบัลลังก์อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งรีวิวให้ดูครับ ผมบิ้วมาอย่างยิ่งใหญ่เลยหลายคนจะบอกว่าโอ้โหพี่หลาม แบบว่าบิ้วน่ากลัวมาก แต่ <laughs> จริงๆเขาปรับปรุงไปเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ระบบเสียงเนี่ยกลับมาแบบ มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆด้วยเรามาดูดีไซน์ของ SoundPEATS H3 ตัวนี้ก่อนเลยนะครับดีไซน์เนี่ยโอ้โหถ้าเทียบจากรุ่นแรกรุ่น2ตัวนี้นี่คือล้ำออกไปไกลอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับเขามาด้วยคอนเซปต์ดำทองแล้วก็มีความ transparent ก็คือมีความโปร่งใสนี่ฮะฝาตัวเคสเนี่ยนะฮะเป็นแบบใสๆเลยมองทะลุได้นะฮะซึ่งข้อดีคือเราสามารถดูได้ว่าเอ๊ะหูฟังยังอยู่ในเคสหรือเปล่าไม่ได้ลืมเอามาเก็บนะ เปิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคุณจะเห็นความพิถีพิถัน ในการที่เขาทำตัวเคสนะครับตัวเคสเนี่ยด้านนอกเนี่ยนะฮะเป็นพลาสติกดำเงาตัดกับสีทองพอเปิดเข้ามาเนี่ยช่วงที่เป็นขอบของด้านในเนี่ยเขามีการเปลี่ยน texture ด้วยนะเป็นลายคล้ายๆหนังโอ้โหจริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะทำแบบเดียวกันก็ได้นะแต่นี่คือเพิ่มความพรีเมียมและเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกแล้วก็มาถึงตัวหูฟังครับนี่ไม่มีก้านแล้วนี่คือหูฟังแบบ True Wireless In Ear กลับมาเหมือนเดิมแล้วเป็นแบบโปร่งใสอ่ะแล้วเป็นลายลวดลายสีทองข้างในดูรูปทรงสิครับ ดูแล้วเนี่ย ผมเห็นทีแรกผมบอกเลยนี่มัน custom in-ear ชัดๆเหมือนหยอดพลาสติกลงไปในหูเราแล้วเอาแบบออกมาแล้วให้ได้เป็นรูปทรงนี้จุกหูฟังนะฮะหรือว่าตัว ear tip เนี่ยเขาให้มาถึง5ขนาดนะครับการใส่หูฟังแบบ in-ear แบบนี้นะครับความกระชับความแน่นคือปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นเขาถึงให้ตัว ear tip เนี่ยมาถึง5ขนาดเลือกขนาดที่เหมาะสมกับรูหูของคุณให้มากที่สุดใส่สบายที่สุดแน่นที่สุดกระชับที่สุดแล้วคุณก็จะได้การ isolate เสียงจากธรรมชาติขึ้นไป1 step แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน noise cancelling ข้างในก็จะยิ่งทำงานได้ดียิ่งขึ้นไปอีกสเปคอย่างอื่นยังไม่เล่าได้ไหมครับขอทดสอบเสียงแล้วฟังก่อนเลย มา เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Android ผ่านทาง codec LDAC นะครับซึ่งจะทำให้ได้คุณภาพเสียงระดับ Hi-Res เอ่ยนะครับแล้วเราก็ลองฟังเพลงแบบคุณภาพสูงฟังเพลงหลายๆแนวครับมีทั้งเพลงไทยเพลงสากลนะครับเพลงร็อกเพลงฮิปฮอปเพลงแดนซ์สิ่งแรกที่ผมค้นพบได้ในหูฟังตัวนี้คือโอ้โหเวทีครับมาใหญ่มากๆเปิดกว้างแล้วก็โล่งสุดๆแล้วก็เน้นความเป็นสเตอริโอมากๆนะครับคือมีมิติเสียงถ้าเป็นเพลงที่ mix มามีความเป็นสเตอริโอแบบซ้ายขวาคุณจะแยกตำแหน่งมิติเสียงซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนแล้วมันเปิดกว้างพอกว้างแล้วเนี่ยเสียงมันโล่งโปร่งเสียงต่ำมวลเบสนี่ถ้าเป็นเพลงไทยคุณอาจจะรู้สึกว่าเบสมันลงได้ไม่ลึกนั่นอาจจะเป็นเพราะการ mix เสียงแต่พอเป็นเพลงสากลไม่ว่าจะแนวไหนก็ตามนะครับคุณจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมิติของเสียงเบสเนี่ยมันลงได้ลึกมากเสียงต่ำนี่ต่ำสะใจเลยคือกดลงไปเลยปื๊ดแล้วมวลนี้ก็หนักแน่นมาเป็นลูกกระชับเก็บตัวเร็วเสียงกลางกับเสียงสูงผมพูดพร้อมกันเพราะว่าผมจะชอบมากๆกับหูฟังที่เขาจัดสัดส่วนของเสียงกลางกับเสียงสูงกับมิติของมันเนี่ยได้อย่างกลมกลึง หูฟังโดยทั่วๆไปชอบเอาเสียงกลางหุบเข้าไปด้านหลังเสียงร้องเนี่ยต่อให้ใสและเปิดโล่งแค่ไหนมันก็จะดูหุบหุบทึบๆใช่ไหมฮะแต่อันนี้ครับกลับกันเลยครับเสียงร้องนี่มาข้างหน้าเลยยื่นออกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดโล่งมากๆมันทำให้เสียงร้องเนี่ยมันสดมันใสมันพุ่งตัวมากๆเสียงแหลมเนี่ยถ้าเป็นหูฟังอื่นๆก็อยากจะให้เสียงแหลมมันสดใสเขาก็จะดันออกมาข้างหน้าเลยใช่ไหมฮะดันเวทีของเสียงออกมาข้างหน้าพอเสียงแหลมมากๆมันก็จะเสียดหูแทงหูเราแต่ SoundPEATS เนี่ยเขาทำดีมากๆครับเสียงแหลมเนี่ยใสกลิ้งเลยนะเจิดจ้าเลยแต่เขาดึงถอยหลังนิดนึงพอดึงถอยหลังนิดนึงปุ๊บคราวนี้มันไม่บาดหูมันไม่เบียดมันไม่กระแทกมันไม่เสียดหูเรามันทำให้เราฟังแล้วสบายมันเลยทำให้รู้สึกว่าเสียงกลางกับเสียงสูงเนี่ยมันสมดุลกันมากๆบวกกับเสียงเบสที่หนักแน่นนะครับฟังเพลงเนี่ยคราวนี้สบายเลยโอ้โหมาครบทุกย่านแล้วฟังสบายฟังแล้วไม่เหนื่อยฟังแล้วไม่เมื่อยล้าหัวโอ้โหสวมใส่ก็พอดีไม่อึดอัดดีมากๆเลยนะครับคุณภาพเสียงสุดยอดถ้าว่ากันเฉพาะดีไซน์นะครับความสวยการออกแบบและคุณภาพเสียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้ SoundPEATS H3 ตัวนี้นะครับขึ้นไปสู้กับหูฟังที่มีราคาแพงกว่าได้หูฟัง 3,000 กว่าบาทด้วยกันเนี่ยไม่ต้องสู้ครับแพ้กระจายแน่นอนขึ้นไปสู้กับพวก 5,000 6,000 8,000 10,000 ยังไหวใครที่ชอบมิติเสียงแบบโล่งๆโปร่งๆคมๆชัดๆแล้วก็สมดุล ตัวนี้เลยนะโดนมากๆ เขากันน้ำระดับ IPX5 นะครับเรียกว่าเปียกได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ตัวเคสเนี่ยจะมีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ถ้าชาร์จหรือว่าใกล้หมดก็จะเป็นสีแดง ถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับจากเต็มเนี่ยก็จะกลายเป็นสีเหลือง ถ้าชาร์จจนเต็มก็จะกลายเป็นสีเขียว แล้วทีนี้เรามาดูสเปคกันบ้างนะฮะว่าที่เขาเสียงดีขนาดนี้ได้เพราะอะไร อันดับแรกครับ Triple Driver หนึ่งข้างมี driver ถึง 3 ตัวด้วยกัน เป็น Dynamic Driver 1 ตัว ซึ่งมีขนาด 12 มิลลิเมตร แล้วตัวนี้เป็น High Polymer ด้วยนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของ High Polymer ของเจ้า Dynamic Driver ตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยให้มันสั่นพลิ้วได้ดี พอมันสั่นพลิ้วไว distortion มันก็น้อยนะฮะ ความเพี้ยนของสัญญาณมันก็จะน้อย แล้วมันเก็บตัวไว แล้วทำให้เสียงมันคม มันชัด กับ driver อีก 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Balance Armature พอเราแบ่ง driver ใน 1 ข้างเนี่ยออกเป็น 3 ตัว แต่ละตัวสามารถกำหนดความถี่ของแต่ละ driver ได้ทำให้เขารับผิดชอบในแต่ละหน้าที่ได้ เสียงถึงออกมามีพลังนะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งกำลังขับดีมากนะฮะ ที่ผมฟังทดสอบเนี่ย ผมเปิด volume แค่ 40% 50% เนื้อเสียงหรือว่ากำลังขับของเสียงเนี่ยมาดีมาก หูฟังทั่วๆไปเนี่ยบางทีเราต้องเร่งขึ้นไปถึง 70 75 80% เราถึงจะได้ระดับเสียงที่ดีพอใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้แค่ 40-50 ก็ได้แล้ว คนชอบฟังเบาก็ลดลง คนชอบฟังดัง คุณก็มี gap ให้ดันขึ้นไปได้อีก เรียกว่ากำลังขับเขาเหลือเฟือจริงๆ ชิปเซตที่ SoundPEATS รุ่น H3 ตัวนี้ใช้นะครับ เป็นชิปเซตของ Qualcomm รุ่น QCC 3091 ตัวนี้เป็นชิปเซตรุ่นใหม่ ก็จะทำให้เขารองรับเทคโนโลยีพวก Hi-Res นะครับ สนับสนุนอย่างพวก Snapdragon Sound คุณก็จะใช้ codec อย่าง aptX Adaptive ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็น LDAC ก็รองรับด้วย ทีนี้ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือแล้วว่าคุณจะเชื่อมต่อว่าถ้าโทรศัพท์มือถือเป็นสมาร์ทโฟน Android รุ่นท็อปๆหน่อย เขาก็จะมี LDAC ถ้าคุณเชื่อมต่อ LDAC ได้ คุณก็จะได้ความละเอียดในระดับ Hi-Res มีแบบ bitrate สูงๆ ซึ่งตัวนี้ก็จะได้คุณภาพสูงสุดเลย แล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธก็จะได้เวอร์ชันใหม่ๆเลยของ Bluetooth นะครับ อย่างเช่น Bluetooth 5.4 ซึ่งทำอะไรได้บ้าง ทำ Multi Point Connection เชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์ แล้วก็สลับการใช้งานระหว่างอุปกรณ์เนี่ยมันจะทำได้รวดเร็ว นี่คือข้อดีของชิปเซตรุ่นใหม่ๆ ระบบตัดเสียงรบกวนคือตัวหูฟัง H3 เขาเองเนี่ยนะฮะเขาเป็นรูปทรงคล้ายๆ Custom In Ear อยู่แล้ว เวลาคุณใส่เข้าไปเนี่ยมัน isolate เสียงธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ มันเป็นระบบที่มันกันเสียงได้อยู่แล้ว แต่พอไปเจอตัวที่เป็น Hybrid Active Noise Cancellation ของเขาเข้าไปอีกเนี่ย โอ้โห ยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่ ตัดเสียงรบกวนได้ถึง 55 เดซิเบลนะฮะ ที่ทำได้เพราะว่าในหูฟังหนึ่งข้างมีไมโครโฟนถึง 3 ตัว ซึ่งไมโครโฟนตัวนี้ในขณะที่เราฟังเพลง เขาก็จะทำหน้าที่เก็บเสียงรอบๆตัวเราข้างละ 3 ตัว แล้วก็เอาข้อมูลความถี่เหล่านี้นะครับ มาหักล้างในการฟังของเราเพื่อให้เราเกิด noise cancelling ที่ เงียบที่สุด ในขณะที่ไม่ได้ฟังเพลงใช้พูดคุยโทรศัพท์ไมค์3ตัวตัวนี้นะครับ ก็ช่วยกันทำสิ่งที่เรียกว่า Clear Voice Capture ซึ่งพัฒนามาถึงเวอร์ชัน8 แล้วนะครับ นี่เป็น Clear Voice Capture CVC 8.0 โอ้โห ปรับปรุงเรื่องการ Capture เสียงพูดของเราให้คมชัดในการคุยโทรศัพท์เนี่ยทำมาถึง 8 เวอร์ชันแล้ว รุ่นนี้จึงมีประสิทธิภาพในการฟังเสียงพูดคุยของเราจากปลายทางเนี่ยคมชัดดีมากๆ แล้วก็พอถึงแม้ไม่ได้เปิดเพลงนะ ไม่ได้เปิด noise cancelling นะเขา isolate ธรรมชาติดีอยู่แล้ว เราก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงภายนอกอยู่แล้วนะ เวลามีใครจะมาคุยด้วยเนี่ย เราก็ต้องใช้ transparency mode นะครับ เขาก็จะใช้ไมโครโฟน 3 ตัวนี้แหละ ช่วยรับเสียงสนทนาเลย แล้วขยายให้เราได้ยินในหูฟังของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ใส่เล่นเกมได้ไหมวัยรุ่นถามมาสบายครับ มี game mode นะฮะ เข้าไปปรับแต่งในแอปพลิเคชันของเขาได้นะครับ game mode เนี่ย delay ต่ำมากนะครับ คือจะทำให้ delay ลดลงเหลืออยู่ในระดับ 60 millisec อะไรก็ตามนะครับที่ต่ำกว่า 130 millisec เราจะไม่รู้สึกว่ามัน delay นะตัวนี้ 60 millisec สบายเลยเล่นเกมนี่โอ้โห เหมือนไม่มี delay เลยอ่ะคือแบบเสียงปืนยิงก็ความรู้สึกเดียวกันนะฮะ สบายมาก แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอย่างการ find earbud สมมุติว่าเราไปเผลอลืมวางตรงไหน เราก็เปิดแอป Peace Audio นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้เชื่อมต่อกับตัวหูฟังตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดเมนู Find Earbud หาตำแหน่งของหูฟังได้ด้วย นี่เป็นไง คุณสมบัติครบเครื่องจริง ๆ เลย แบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ใส่มานะครับ ตัวหูฟังเองเนี่ยใช้ฟังได้นานสูงสุดในกรณีที่ปิด Active Noise Cancelling นะครับ ใช้ได้ 7 ชั่วโมง แล้วก็วนกลับมาชาร์จในเคสเนี่ยรวมๆแล้วได้ทั้งหมด 37 ชั่วโมงด้วยกัน เวลาจะชาร์จไฟก็ fast charge ด้วยนะครับ ชาร์จไม่เกิน 2 ชั่วโมงเนี่ยได้แบตเต็ม 100%แล้วนะฮะแต่คุณไม่ต้องไปใช้อะแดปเตอร์แบบกำลังไฟสูงนะ เอาสัก 10 วัตต์เนี่ยเขาก็ชาร์จได้แล้ว เต็มภายใน 2 ชั่วโมงแน่นอน ตัวแอปพลิเคชัน Peace Audio ตัวนี้นะฮะ ก็จะสามารถปรับ Noise Cancelling ได้ 4 ระดับ มี Adaptive มี Indoor มี Outdoor มี Traffic มี normal mode แล้วก็มี transparent mode นะฮะ เพื่อให้เราพูดคุยกับคนอื่นได้ หรือจะเชื่อมต่อนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ 2 ชิ้นจะเชื่อมต่อก็เลือกเมนู double device connection นะครับ อยากเปิด game mode ก็มาเปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะได้ delay 60 millisec เวลาสั่งงานนะครับ เราก็สั่งงานด้วยผ่านการ touch นะครับ ซึ่งในแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถ custom การ touch ในการสั่งงานได้ว่า แตะ 1 ครั้งให้เป็นคำสั่งอะไร แตะ 2 ครั้งให้เป็นคำสั่งอะไร เลือก custom เอาตามความสะดวกในการใช้งานได้เลยนะครับ จริงๆ ผมฟังแบบ standard เลยนะ ผมไม่ได้ปรับ EQ เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบปรับ EQ เนี่ยเขาก็มี Adaptive EQ ให้ปรับ คือ สมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าหูฟังตัวนี้ test หูฟังเราได้ด้วยนะ test หูเราได้ด้วย เขาก็จะมีแบบฟอร์มการ test ซึ่งกดเริ่มปุ๊บเขาก็จะส่งความถี่ต่างๆมาแล้วตั้งคำถามเราให้เราเข้าไปตอบใช่ไหมครับ เราได้ยินอันไหนชัดไม่ชัดเราก็ตอบเขาไป เขาจะ test ความถี่ออกมาก่อน ว่าเราเนี่ยไม่ได้ยินความถี่ไหนบ้าง หรือด้อยในความถี่ไหนบ้าง เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกใช้งาน preset ต่างๆ ที่เขามีให้ หรือจะให้เขาปรับจูนให้เข้ากับหูเราตอนที่ test เสร็จแล้ว เขาก็จะทำเป็น custom preset ที่เป็นเหมาะสำหรับความถี่ที่เราบกพร่องได้ คนเราเนี่ยบางทีอย่างผมเองอายุเยอะๆนะฮะ ผมบอกเลยเกิน 14,000 เฮิร์ตขึ้นไปนะฮะ ไม่ได้ยินแล้วครับ <laughs> อย่าจางมากๆอ่ะ 14,000 เฮิร์ตขึ้นไปเนี่ย ไม่ต้องไปถึง 20,000 นะ 20,000 นี่น่าจะไม่ได้ยินมาหลายปีแล้ว <laughs> แต่เราก็ยังแยกแยะออกนะ เสียงหลงเสียงแหลมแบบดีไม่ดีอะไรเงี้ยเรายังแยกแยะออกอยู่นะครับ มี fit test ด้วยนะครับ ทดสอบความแน่นของตัว ear tip นะครับว่าลองเลือกดูว่าแต่ละขนาด แล้วก็วัดความรู้สึกคุณว่าคุณสบายแค่ไหน แล้วก็สุดท้ายด้วยฟังก์ชัน Find Earbud ก็คือถ้าหาตัวหูฟังไม่เจอนะครับ ก็กดจากตัวในแอปเลยนะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็นแบบรัศมีเรดาร์เนาะแล้วบอกตำแหน่งของหูฟังล่าสุดของเราได้นะครับ แล้วก็สั่งให้มันเล่นเสียงที่หูฟังได้ ทั้งหูซ้ายและหูขวา ในกรณีที่หาข้างใดข้างหนึ่งไม่เจอนะครับ ก็สะดวกดีเลย ได้เวลาบอกราคาครับ SoundPEATS H3 ผมบอกไปตอนต้นว่า 3,000 กว่าบาทใช่ไหมครับ นี่ครับ ราคาของเขาคือ 3,990 บาท ราคานี้นะไม่ต้องห่วง คุณซื้อตัวนี้แล้วคุณไปไฟกับพวกหูฟังแพงๆกว่านี้ได้สบาย เสียงดีจริงๆ เปิดโล่งคมชัด อันนี้ผมฟังเองผมยังชอบเลยนะตัวนี้นะครับ รับประกันศูนย์ไทยอีก 1 ปีเต็ม สั่งซื้อและดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ SoundPEATS Thailand นะครับ มีทั้ง 3 แพลตฟอร์มออนไลน์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok Shop ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook Page SoundPEATS Thailand หรือถ้าอยากจะสั่งซื้อกับพี่หลาม คลิกที่ตะกร้ามุมจอนี้ได้เลยครับ โอ้โห รับรองไม่ผิดหวัง คุ้มจริงๆ ตัวนี้ สั่งเลยกดเลยกดกดกดเลย